ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 17 มิถุนายน 2566 นะครับ มื้อนี้นะครับลูกอีสานการเกษตรฟาร์มสิพามาเบิง นานะครับที่เป็นข้าวเหี่ยนะครับนาข้าวที่เกิดจากข้าวเหี่ยนะครับ แปลงนี้นะครับยังบ่ทันได้หว่านข้าวนะครับแต่เป็นข้าวเหี่ยนะครับจากปีที่แล้ว งามหลายครับ งามข้าวเหี่ย กะ คิดว่านะครับสิเก็บไว้นะครับบางคนก็บอกว่าข้าวเหี่ยมันบ่ดี แต่มันก็งามเหลือเกินนะครับส่วนบางหม่องนะครับที่มันห่างๆนะครับเดี๋ยวสิมาดำสามนะครับ ข้าวเหี่ยสิมีอยู่2งานนะครับอีกงานหนึ่งงานนี้นะครับงานนี้มันบ่ค่อยสวยปานใดครับก็สิลกจากงานนี้นะครับ มาดำอยู่งานนี้นะครับเป็นข้าวเหี่ย นะครับ น้ำเริ่มมานะครับเมื่อคืนฝนตกแล้วก็มีการปล่อยน้ำมาจากสวนนะครับ หลังกระเบื้องนะครับหลังกระเบื้องหลังกำแพงกระเบื้องนั่นนะครับก็จะเป็น มีคลองน้ำนะครับปล่อยออกมาจากข้างเทิงนะครับ โดยระบบการระบายน้ำก็จะเป็นท่อ PVC นะครับ ตรงนี้จะดักไว้นะครับบ่ให้น้ำออกไปข้างล่าง เนาะแต่ถ้าอยากระบายก็เอาน้ำออกนะครับ เอาท่อออก น้ำมันสิระบายออกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เช้านะครับ ตอนที่ถ่ายทำนะครับเวลาประมาณ8โมงนะครับ8โมงกว่าๆนิดๆนะครับ งามนะครับน้ำลึกเลยนะครับตรงนี้เขางามเลย แต่กองามพร้อมนะครับเขายังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตรงนั้นมีหอย งัวมากินนะครับ งัวเขาสวนมา อันนี้งานนี้นะครับสิเก็บไว้นะครับ ตรงเห็นน้ำนะครับเดี๋ยวสิปักดำนะครับมื้อนี้นะครับสิปักดำ ถ้ามีโอกาสก็สิมารีวิวให้ฟังอีกเที่ยนึงนะครับให้เบิ่งอีกเที่ยนึงว่าปักดำแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ บรรยากาศนะครับน้ำ งานนี้น้ำค่อนข้างที่สิหลายนิดนึงนะครับ ฝนตกมาเมื่อคืน บวกกับปล่อยน้ำมานะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับค่อยๆปล่อยมานะครับระบบ ระบายน้ำ แบบท่อ PVC นะครับฝังดินไว้ นี่ต้นสมอนะครับคู่กันครับ ต้นหนึ่งเหมือนสิตายครับแต่ต้นหนึ่งก็งามหลายครับต้นสมอ หากินยากครับเดี๋ยวนี้ เขางามไหมครับ ตรงนี้ก็จะมาดำมาสามนะครับ รั้วนะครับ รั้วกระเบื้องนะครับ เฮ็ดกระเบื้องไว้นะครับ แต่ปีที่แล้วเป็นรั้วกระเบื้องนะครับ อ้อมสวนนะครับ ในสวนก็สิมีป่าไผ่เนาะ ป่าไผ่ อันนี้เป็นฮั้วนะครับ แล้วก็มีสระน้ำ มีต้นสักนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นสมอนะครับ ฝั่งนี้บ่ค่อยงามครับ เดี๋ยวสิไถนะครับ ไถแล้วก็หว่านนะครับ ส่วนข้าวเหี่ยนะครับ อยู่ตรงหัวมุมนี้ค่อนข้างที่สิงามนิดนึงอีกแล้วนะครับ แต่ก็จะรกนะครับ รกไปดำ รกไปดำนะครับ รกไปดำอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ใช้ได้อยู่เนาะ มีน้ำนะครับ จากฝนตกมาเมื่อคืน งานนี้น้ำบ่ค่อยหลายนะครับ งานนี้น้ำบ่ค่อยหลาย คือบ่มีน้ำปล่อยมาครับ เป็นแค่น้ำฝนเนาะ แล้วก็ระบายน้ำออกนะครับ โดยท่อ PVC เนาะ ตรงนี้จะเป็นระบบระบายน้ำท่อ PVC นะครับ ระบายออกอยู่นะครับ ถ้าสิปิดนะครับ ปิดนี่เป็นท่อ นี่ปากท่อนะครับ ไปมาสุบนะครับ สุบปุ๊บ สิอยู่นะครับ น้ำก็สิบ่ไหลออกนะครับ ถ้าระบบสุบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่นี่ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าว่าสิหว่านข้าวนะครับ ปล่อยให้น้ำมันแห้งก่อนนะครับ ตอนแรกว่าสิไถมื้อนี้ <laughs> ไถบ่ได้แล้วนะครับ ไถบ่ได้แล้ว พอดีฝนตกมานะครับ เหนียวแล้วนะครับ รอให้มันแห้งอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ข้าวตรงนี้ก็จะถูกถอนไปดำนะครับ ถอนไปดำงานนั่นเนาะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ มีอีหยังสิมารีวิวสวนให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ มื้อนี้กะขอกราบลาทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ ไว้พบพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับ